สวัสดี รู้สึกว่าตรงนี้กำลังจะกลายเป็นสงคราม พี่ทำไมต้องเป็นฉันด้วย หรือว่ามันเห็นเราไม่ใช้ผล เพราะนาย level max กับหมัด อันนี้มันอ่านว่าอะไรวะ หมัดใหม่อ่านว่าอะไรนะเพราะฉันไม่ใช้ผลเหรอปล็อบโปร จะพิมพ์อะไรปล็อบโอเคโอเคใครจะระเบิด มาเลยเจ้ามนุษย์ แต่ว่าเขาใช้ผลพระ แต่ถ้าเขาไม่ใช้ก็ เหมือนไม่มีผลเหมือนเรา ตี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  <laughs> เฮ้ยตีมันโดนง่ายอยู่นะ หมัดใหม่ตีธรรมดาโดนง่ายวะ ตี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  โจก อ่ะ ตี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  นี่ เขาเป็นเผ่ามิงก็เลยบางหน่อย <laughs> ใครมันมาหลบอยู่มุมบ้านทำไมแกมาอยู่นี่ล่ะปลาเกียวปลาเกียวอะไรฟะ เฮ้ย <laughs> ไง เมินเหรอฉันกำลังคุยกับแกอยู่นะอ้าวเฮ้ยเจ้ามนุษย์ ตุ้ม ตุ้ม เดี๋ยวลาตายของแกแล้ว ตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่ขัดขืนเท่ากับตายนายเอาแต่บินน่ะนั่นมันไม่แฟร์เลยนะนี่คือผลแสงมันไม่แฟร์ที่นายเอาแต่บินน่ะเพราะว่าฉันจำเป็นต้องยิง bro skibidi toilet โย อะไรอะไร นะ เย่ เย่ ไม่ใช่แก Excel <laughs> เกลียดเสียงตัวเองเหลือเกินนั่นมันเป็นการหัวเราะปกติหรือปีศาจหัวเราะปีศาจไงเจ้าพวกมนุษย์ไงฉันคือโถส้วม Give me one food please ฉันด้วย MM ฉันด้วยมามะแกต้องการผลงั้นเหรอใช่ใช่ตามฉันมาโอเค <laughs> กล้าลงน้ำเปล่าพามันว่ายน้ำฉันกำลังพาพวกแกลำบากอยู่นะแล้วพวกนี้มันเปิด PVP ป่ะเนี่ย เฮ้ยมุมนี้กำลังดี เฮ้ย มาแล้วแล้วเพื่อนมันอีกคนไปไหนอะ เฮ้ยตุ้มตุ้ม โคตรเกรียน <laughs> ง่ายมาเล่น ไม่เคยคิดจะคุยกันเลยสินะ เฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้เขาไปรวมกันอยู่โน่น นี่หนวดขาวเกิดอ โอเคใช่จริงด้วยแต่ว่าเราจะไม่ตีหนวดขาวเราจะตีคนตีหนวดขาวมันเบื่อแล้วเริ่มจากเจ้าพานี่ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่มันตีโดนกันจนปิด PVP แล้วหรอ นี่ โอ้โหไม่โดนใครเลยปึ๊บ เฮ้ยผลประตูผลประตู เฮ้ยโดนใครวะเมื่อกี้โดนคนนี้นะผลประตูไงเจ้ามนุษย์อ่ะฉันคือโถส้วมเกิดอะไรขึ้นกับอวตารของนายอ้าว teleport ไปไหน เฮ้ยน่าจะจัดการมันซะ ฉันต้องไปแล้วนะแบตฉันเหลือน้อยลาก่อน อะไรฟะ เฮ้ยจะผลแสงจัดการเจ้านี่ ไม่ใช่ฉัน Not me is I user มันอยู่นู่นนะไปตามล่ามันดี โอเคฉันจัดการเอง ตุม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  ได้เวลาสอยเรือ ฮึบ โดนแต่เรือ เฮ้ย มันก็มีเรือสวยนะเพื่อน เอาเฮ้ยฉันชมเรือแกนะลาก่อนเจ้าเรือ ตุมตุมตุม อ้าวไม่ใช่เรือมัน เรือใครไม่รู้โย่ เฮ้ยทำไมมีแต่คนเมินโถส้วมแกชอบโถส้วมไหมใช่ฉันเป็นขี้ เยี่ยมขี้มันต้องคู่กับโถส้วม ให้ฉันช่วยไหมเพื่อน เฮ้ย เรียบร้อย skin สวยขอบใจแมนบอแมนกาสวัสดีพวกมนุษย์นายมีตังค์เท่าไหร่กดชักโครกยายาเจ้า g-man จีเหลี่ยมมันว่าเราเหลี่ยมวะ g-man กดไม่ตายฮ่าฮ่าแกกดไม่ได้หรอก ซื้อกระบองใหม่ 25,000 แสงไททันทีวีแมนตาบอดไหนทีวีแมนไปเรียกมันมาเซ g-man เรียกเดี๋ยวไอ้นี่เอาทีวีแมนนี่เอาทีวีแมนข้าคือทีวีแมนหัวไม่เห็นเหลี่ยมเลยแสง เฮ้ย โอ้ย skibidi toilet ไอเย็นเจ้าพวกมนุษย์ ผมไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่ 5.6 ไม่ใช่นายฉันโดนมนุษย์ลุมอัดเจ้าฆ่าเราฉันไม่ฆ่ามนุษย์ฉันฆ่าแค่ไอ้พวกทีวีกล้องลำโพงผมเป็นทีวีมนุษย์แน่นะที่ฆ่า cameraman มันมาหาแล้ววะ 5.6 ดอยดอยขอผลหน่อย อ้าวมนุษย์พิมพ์ไม่ได้ g-man ขอผลหน่อย ฉันไม่มีหรอกอ้ายเป็นแมวเชื่อไหมไว้เจอกันล่ะเจ้าพวกมนุษย์ ไปดีกว่า มันอัดแต่เราเคยมีโมจิด้วยแล้วก็อะไรไม่พิมพ์ต่อสวัสดีเจ้าพวกมนุษย์แล้วก็เคยมีพาด้วยสกิมิดี้นี่นาฆ่ามัน เดี๋ยวดาวใจเย็นเจอหน้ากันครั้งแรกก็จะฆ่ากันเลยล่ะก็นายเป็นสกิมิดี้ไง เฮ้ย ใครเทวะเนี่ยอย่าทำผม ตุ้มตุ้มตุ้ม นี่ นี่ ดูดเลือด เจ้าผลพระ เฮ้ย ตุ้ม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  นี่ นี่ ใครมาช่วย <laughs> โดนลม เฮ้ย เฮ้ยดูเลือด เฮ้ย แตกหนึ่ง <laughs> แล้วก็ผลพิษ นี่ แตกสอง <laughs> ไอ้นี่มาอีก เย้ เฮ้ย เฮ้ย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  มันไม่จบเฮ้ยไอ้พวกนี้สู้ตายดีนี่หว่า <laughs> ถึงจะเวลไม่ตัน นี่ เฮ้ย เฮ้ย ครับ ฉันจะยึดครองโลกนี้ซะไม่เดี๋ยวพวกเราเล่นอะไรเนี่ยพวกเราเล่นปอปอพวกเราเล่นปัญญาอ่อนกระจังเปยไม่หรอกสนุกสนุกนะดูสิจะครองโลกเฮ้ยไม่จบอ่ะ 3-3 แล้วนะ ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ย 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 <laughs> มันไม่จบจริงอะล่ะบอกเพื่อนเธอหยุดได้แล้วใครเจ้าพระหยุด <laughs> มันแค้นแค้นฝังหุ่น ไม่ขึ้นฝั่งแต่ฉันไม่รู้จักเขาเฮ้ยอะไรคาเมล่าแมนอะถอยถอย เหมือนรู้ชะตากรรม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เฮ้ย เจอเป้าหมายก็ต้องจัดการเซ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย แค่ตอบนี่มันยากเหรอ เฮ้ยไงแกชอบโถส้วมหรือเปล่าฉันขอผลได้ไหมเราถามเพื่อจะเอาคำตอบไม่ได้ถามเพื่อจะเอาคำถามชอบโถส้วมหรือเปล่า เฮ้ยไงชอบโถส้วมหรือเปล่าชอบสิเยี่ยมฉันจะให้ผลแก เอา หมอนี่ เฮ้ย โอเคเป็นโถส้วมแล้วจะได้ผลที่ ผลไฟ เอาไปเลย ขอบคุณมากด้วยความยินดีลาก่อน โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โถส้วมด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย